รายงานผลการดำเนินงานไตรมาส 1-2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 กศน.ตำบลคำใหญ่ อำเภอห้วยเม็ก สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ บุคลากรกศน.ตำบลคำใหญ่ นางเกษรัตน์ ภูกิ่งเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยเม็ก นางสาวสุภาวดี มาตรา ครูผู้ช่วย นางสาววิภารัตน์ คำชมพู ครูกศน.ตำบล กิจกรรมการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 24 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 37 คน รวมทั้งสิ้น 61 คน นักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบระดับชาติ NNET ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 คิดเป็นร้อยละ 100 กศน.ตำบลคำใหญ่ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักศึกษา ในรูปแบบออนไซต์และรูปแบบออนแฮนด์ เยี่ยมบ้านนักศึกษา ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสติดเชื้อโคโรนา กิจกรรมโครงการ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 เป้าหมาย
61 คน
ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการจิตอาสาพัฒนากศน.ตำบล เป้าหมาย 15 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.อำเภอห้วยเม็ก ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 เป้าหมาย 1 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ภาคเรียนที่ 2 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 เป้าหมาย 1 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการพัฒนากศน.งามตาประชาชื่นใจ เป้าหมาย 1 แห่ง ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 20 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการแข่งขันทักษะวิชาการ เป้าหมาย 20 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา เป้าหมาย 120 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการเรียนรู้สมุนไพรสู้ภัยโควิด-19 เป้าหมาย 20 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการอบรมคุณธรรมนำชีวิต เป้าหมาย 20 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการรู้ไวรู้ทันป้องกันโควิด-19 เป้าหมาย 7 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้การบริหารขยะในครัวเรือน เป้าหมาย 4 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล เป้าหมาย 3 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาอาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง เป้าหมาย 22 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน แบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตร ช่างปูน หลักสูตรการออกแบบบรรจุภัณฑ์ เป้าหมาย 22 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ ไม่เกิน 30 ชั่วโมง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง หลักสูตรการทำเจลล้างมือ เป้าหมาย 12 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาตามอัธยาศัย โครงการครอบครัวรักการอ่าน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาด ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมอื่น ๆ ตามนโยบายพิเศษ กิจกรรมภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ เป้าหมาย 1 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โครงการการจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ เป้าหมาย 20 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมศูนย์ดิจิทัลชุมชน กิจกรรมศูนย์ดิจิทัลชุมชน โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน เป้าหมาย 1 คน ทำได้คิดเป็นร้อยละ 100 ผลปฏิบัติการเป็นเลิศ Best Practice กศน.ตำบลคำใหญ่ กลุ่มปลาร้าบอง บ้านคำใหญ่ หมู่ 7 ตำบลคำใหญ่ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์